รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Elephant.
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว เราจะไปไปที่ตรงนั้น พร้อมจะเลือกสรรมา สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก งามล้ำและมีคุณค่า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่รายการสุดหล้าฟ้าเขียวค่ะ ในตอนที่แล้วรายการสุดหล้าฟ้าเขียวชุดมหัศจรรย์ถ้ำไทย ได้นำเสนอการสำรวจถ้ำดาวดึงส์ในอำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรี ถึงแม้ว่าจะเป็นถ้ำขนาดเล็ก มีความยาวเพียง หนึ่งร้อย เมตร แต่ประติมากรรมถ้ำในถ้ำแห่งนี้นั้นมีความสวยงามมหัศจรรย์ จนได้รับการยกย่องในเว็บไซต์การท่องเที่ยวหลายห้องเลยนะคะว่าเป็นถ้ำที่มีความงดงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศค่ะ ซึ่งเมื่อได้ไปชมถ้ำดาวดึงส์มาแล้วก็ยอมรับเลยนะคะว่าประติมากรรมถ้ำที่นี่นี่สวยงามแปลกตา แล้วก็มีจำนวนมากเลยจริงๆค่ะ จนไม่สามารถนำเสนอให้หมดได้ในตอนเดียวค่ะ จึงได้เรียนท่านผู้ชมให้ทราบก่อนจบรายการในตอนที่แล้วไปแล้วว่าจะต้องขอนำมาเสนอต่อในตอนนี้นะคะ ซึ่งในตอนนี้นั้นก็จะมีทั้งประติมากรรมถ้ำแล้วก็สัตว์ถ้ำที่ยังไม่ได้นำมาให้ชมค่ะ ตอนแรกก็แอบตกใจกลัวเหมือนกันนะคะ ว่าจะเป็นอันตรายไหม
ในการเที่ยวถ้ำเราควรใช้ทั้งสองอย่างผสมกัน เพราะฉะนั้นมันจะทำให้การเที่ยวถ้ำมีคุณค่ามากขึ้นครับ
ท่านผู้ชมครับ ในตอนที่แล้วผมกับทีมงานได้นำชม จนถึงโถงใหญ่ ซึ่งเป็นโถง สุดท้ายของถ้ำดาวดึงส์ ซึ่งมีประติมากรรมถ้ำประเภทหินน้ำไหลและหินย้อยที่สวยงามจำนวนมาก และจำได้ว่า อยู่ในช่วงที่ คุณคงศักดิ์กำลังนำชมม่านหินย้อยเบคอนอยู่พอดี จึงขอให้คุณคงศักดิ์เล่าต่อด้วย
ครับในตอนที่แล้วเนี่ยผมได้กล่าว กับท่านผู้ชมแล้วว่า ม่านหินเบคอนเนี่ย มันเป็นเรื่องราวที่ อยากจะพบ มานานละแต่ไปที่ไหนที่ไหน ก็ไม่เคยเจอ แม้แต่ไปในต่างประเทศก็ยังไม่เคยเจอเหมือนกันจนกระทั่ง มาที่ถ้ำดาวดึงส์เนี่ย ไปครั้งแรก ที่ผมได้พบกับ ม่านหินย้อยเบคอน และไม่ใช่อันเดียวด้วยนะ ในวันนี้ ผมจะเสนอให้ท่านผู้ชมได้เห็น คณะเราก็ได้ไปพบกับ ม่านหินย้อยเบคอนเนี่ย ในกลุ่มใหม่ ซึ่งอยู่ไม่ไกลกันนะ และผมจะขอเสนอ นำภาพ ม่านหินย้อยเบคอน ภาพในตอนที่แล้ว เอามาเปรียบเทียบกับม่านหินย้อยเบคอนตัวใหม่ เพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้มองเห็นว่ากลุ่มเก่ากลุ่มใหม่ มันแตกต่างกันยังไง ในถ้ำดาวดึงส์เนี่ยถึงแม้จะเป็นถ้ำเล็กๆก็ตามนะครับ แต่ม่านหินย้อย ที่เรียกว่าม่านหินย้อยเบคอน เป็นม่านหินย้อยที่ค่อนข้าง จะสวยงาม และสลับซับซ้อนพบได้ยาก ในบางภาพเราจะเห็นม่านหินย้อย หลายชิ้นซ้อนกันอยู่ บางชิ้นเกิดมานานมีขนาดกว้างและยาว ค่อนข้างมาก แสดงความเป็นม่าน เบคอนอย่างชัดเจนมาก บางชิ้นเพิ่งเกิดมาไม่นาน ยังมีขนาดเล็ก แต่ที่ความที่เขาเป็นขนาดเล็กไม่ใช่เขาหยุดนะครับ เขายังจะเจริญเติบโตต่อไป ในภาพสุดท้ายนั้นนอกจากจะมีม่านหินย้อยเบคอนแล้วยังมีภาพ หินน้ำไหล สองแท่งซ้อนอยู่ ซึ่งมีความสวยงามค่อนข้างมากด้วยครับ
หัวหน้าจะบอกว่าเป็นโถงใหญ่ จะเป็นโถงสุดท้ายที่เราจะเข้ามา
เป้ขอนำชมโถงใหญ่ของถ้ำดาวดึงส์ต่อจากตอนที่แล้วนะคะ เจ้าหน้าที่อุทยานบอกเป้ว่าจะนำไปชมช้างแมมมอธซึ่งเป็นช้างดึกดำบรรพ์ปัจจุบันสูญพันธุ์ไปแล้วนะคะ เราก็ได้เดินไปถึงหินน้ำไหลขนาดใหญ่มากแท่งหนึ่ง ซึ่งได้มีผู้ใช้จินตนาการว่าดูคล้ายช้างแมมมอธ มีภาพไหมท่านผู้ชมช่วยจินตนาการด้วยค่ะ ว่าเหมือนช้างแมมมอธหรือไม่ค่ะ หรือว่าควรจะเป็นอะไรดีคะ ค่ะ ตอนนี้เป้ก็มาถึงห้องโถงใหญ่แล้วนะคะ ซึ่งมีความวิจิตรอลังการมากเลยค่ะ และนี่ก็เป็นไฮไลท์ของห้องโถงนี้นะคะ ซึ่งมีลักษณะเหมือนช้างแมมมอธค่ะ แล้วก็ ห้องโถงใหญ่นี้นะคะ จะแบ่งออกเป็นห้องเล็กๆอีกสองห้องนะคะ ส่วนด้านนู้นนะคะ ก็จะมี หินงอกหินย้อยหลายรูปทรงเลยค่ะ นี่ก็คือความสนุกและตื่นเต้นอย่างหนึ่งนะคะ ของการไปเที่ยวถ้ำหินปูนค่ะ จะมีประติมากรรมถ้ำให้ผู้ท่องถ้ำต่างจินตนาการว่าวัตถุแท่งนั้นหรือชิ้นนั้น มีความคล้ายหรือความเหมือนกับรูปลักษณะของคนหรือสัตว์อะไรค่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูห้องที่แยกออกมาจากห้องโถงใหญ่ดูนะคะ ว่าจะมีความสวยงามแค่ไหนค่ะ จากโถงใหญ่มีทางแยกไปยังโถงติดกันค่ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องที่แยกออกมาจากห้องโถงใหญ่อีกห้องหนึ่งนะคะ ซึ่งมีความสวยซ่อนอยู่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมไม่แพ้ห้องโถงใหญ่เลยค่ะ ซึ่งพบประติมากรรมถ้ำสวยงามพอๆกับโถงใหญ่ค่ะ โดยเฉพาะหินน้ำไหลหลายแท่ง ซึ่งมีริ้วยาวจรดพื้นถ้ำ บางแท่งก็มีหินน้ำไหลขนาดเล็กหลายแท่ง วางซ้อนกันจนดูเป็นเสาหิน ทอดตรงลงมาจากเพดานถ้ำ ถ้ำดาวดึงส์นี่มีหินน้ำไหลจำนวนมากจนนับไม่ไหวเลยนะคะ เพดานถ้ำน่าจะมีรอยแตกมากมาย ซึ่งน้ำฝนได้ไหลลงมา ซึ่งในอดีตเป็นล้านล้านปีมาแล้ว คงจะเกิดน้ำตกหลายสายไหลเข้ามาในถ้ำค่ะ เมื่อน้ำระเหยไปหมด ก็เหลือแต่แร่แคลไซต์กับแร่อื่นๆ ปกคลุมแท่งหินปูนจนกลายเป็นหินน้ำไหลในปัจจุบันค่ะ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยว
ผมได้เดินตามเป้เข้าไปในโถงแยก ประทับใจมากครับ กับประติมากรรมถ้ำที่พบในโถงนั้น ดูเท่าไหร่ก็ไม่เบื่อจริงๆ เพราะหินน้ำไหลแต่ละแท่งหรือแต่ละกลุ่มนั้น มีรูปทรงลักษณะแตกต่างกัน มีความสวยงามแปลกตาเฉพาะตัว เหมือนกับมีศิลปิน นักปั้นหรือนักแกะสลัก มาสรรสร้างให้เป็นเช่นนั้น ซึ่งแม้แต่สีของหินน้ำไหล เมื่อมากระทบกับแสงไฟฉายของพวกเรา ก็ให้สีที่แตกต่างไม่ซ้ำกันด้วย ผมกับทีมงานพยายามถ่ายภาพประติมากรรมถ้ำต่างๆมาให้มากที่สุด เพราะไม่สามารถจะสรรหาคำอธิบายมาเล่าให้ท่านผู้ชม ได้เห็นภาพเหมือนกับที่พวกเราได้เห็นของจริงมา มาเล่าให้ฟัง เหมือนกับสำนวนไทยที่กล่าวไว้ว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ซึ่งประติมากรรมถ้ำที่เราได้พบมาก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ
แม้แต่คณะของเราเองเข้าไปพบประติมากรรมถ้ำบางชิ้นพร้อมๆกัน เรายังมีความคิดเห็น หรือจินตนาการ ที่แตกต่างกัน ผม ได้เดินเข้าไป พบคุณเป้ และอาจารย์ชัยพร อยู่หน้าหินน้ำไหลขนาดใหญ่แท่งหนึ่ง กำลังแสดงความคิดเห็นเรื่องหินน้ำไหลแท่งนี้ ดูเหมือนอะไรต่ออะไร คุณเป้บอกว่าเป็นโฟสโตนอ่า คุณว่าจินตนาการเหมือนกันไหมไม่เหมือน ผมบอกว่าในเจ้าหน้าที่อุทยานเองเนี่ยบอกผมว่า ตรงเนี้ย คือแมงกะพรุน คุณเป้ก็ไม่ยอมเชื่อผมผมก็ไม่ยอมเชื่อคุณเป้ สุดท้าย อาจารย์ชัยพรคนกลาง มาสรุปให้ฟังครับ เอ๊ะ อะไรอ่ะลองทายสิ
กำลังจินตนาการอยู่เนี่ยค่ะแป้ว่ามันก็เหมือน
อ่า
flowstone ชนิดหนึ่งนะคะ
เฮ้ยเจ้าหน้าที่บอกแมงกะพรุน
เนี่ยนะคะ
เนี่ย เอามา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามอาจารย์ดีกว่า
อ๋อโอเคฮะจริงๆอาจจะถูกทั้งคู่ก็ว่าได้เพราะว่าหนึ่งในการเที่ยวถ้ำที่สำคัญเรามักจะมีจินตนาการจากสิ่งที่เห็นแล้วก็ไปเทียบกับสิ่งที่คุ้นเคยอันนี้มันบังเอิญรูปร่างคล้ายแมงกะพรุนพวกนี้นะครับแต่จริงๆแล้วมันคือหินน้ำไหลหรือ flowstone เองมันเกิดจากน้ำที่มีสารหินปูนจากหลังคาถ้ำหรือเพดานถ้ำเนี่ยที่มีความเข้มข้นสูง ค่อยๆไหลซึมมาล้นมาล้นมานะครับทำให้เกิดการพอกนะครับส่วนข้างบนก็จะเป็นมนๆส่วนข้างล่างมันก็จะเป็นเหมือนกับม่าน เล็กๆอาจจะเป็นม่านเบคอน เสริมขึ้นมาด้วยทำให้ดูเหมือนกับว่าเป็น ไอ้แข้งขาไอ้
ขาแมงกะพรุน
ขาแมงกะพรุนพวกนี้นะครับมันทำให้ เราจินตนาการไปได้นะครับในการเที่ยวถ้ำเราควรใช้ทั้งสองอย่างผสมกันเพราะฉะนั้นมันจะทำให้การเที่ยวถ้ำมีคุณค่ามากขึ้นครับ
โอเคเจ๊ยอมแพ้
แต่ประติมากรรมถ้ำบางชิ้นก็จินตนาการไม่ได้เหมือนกันนะคะ ส่วนใหญ่มักจะดูว่าเหมือนแมงกะพรุน โดยเฉพาะหินน้ำไหลที่ริ้วทอดยาวลงมา ทำให้ดูคล้ายหนวดหรือขาของแมงกะพรุนค่ะ บางชิ้นก็ดูเหมือนปลาหมึกยักษ์ค่ะ หินน้ำไหลกลุ่มนี้มีความสวยงามอลังการเหมือนกันนะคะ อยากให้มีแอปที่ช่วยแปลงหินน้ำไหลให้กลายเป็นน้ำตกในอดีตหลายล้านปีมาแล้ว ก่อนที่น้ำจะระเหยไปหมด ให้น้ำตกนี้กลายเป็นประติมากรรมถ้ำที่เห็นอยู่ในปัจจุบันค่ะ ก็น่าจะเป็นน้ำตกในถ้ำที่สวยงามมากเหมือนกันนะคะ
ท่านผู้ชมครับ ผมได้เกริ่นไว้ในตอนที่แล้วว่า ถ้ำดาวดึงส์นั้นนอกจากจะมีประติมากรรมถ้ำที่สวยงามแล้ว ยังมีสัตว์ถ้ำหลายชนิด ได้แก่ค้างคาวสามชนิด คือค้างคาวหน้าย่น ค้างคาวแวมไพร์ และค้างคาวมงกุฎ ผมมีภาพค้างคาวแวมไพร์แปลงเล็ก ที่ถ้ำดาวดึงส์จึงนำมาให้ชม และก็ยังมีงูกาบหมากหางนิลอีกด้วย
เข้ามาครั้งนี้
ไหนงูเหรอ
แล้วเมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมเป้ก็ได้มีเรื่องน่าตื่นเต้นเลยมากเลยค่ะเป้ได้พบกับงูแต่โชคดีนะที่งูเนี่ย ได้เลื้อยขึ้นไปบนแบบ ถึงเกือบถึงเพดานถ้ำแล้วค่ะก็ได้ไม่ต้องเผชิญหน้ากันเป้ก็สบายใจแล้วค่ะตอนนี้ ตอนแรกก็แอบตกใจกลัวเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นอันตรายไหมแต่ว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเป็นงูที่ไม่มีพิษค่ะซึ่งเขาจะอาศัยอยู่ที่นี่เพื่อ กินพวกแมลงแล้วก็พวกค้างคาวค่ะ
ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยวด้วยกัน ไกลสุดไกลสุดขอบฟ้า พร้อมจะพาไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้าเขียว เราไปเที่ยว
ถ้ำดาวดึงส์ ยังมีสัตว์ถ้ำอีกสามชนิด ที่ผมกับทีมงานจะกล่าวถึงในตอนนี้ ได้แก่แมงมุมแส้ ตะขาบถ้ำและทากถ้ำ
ไปเลยครับ
ขอเริ่มที่แมงมุมแส้ก่อนนะครับ แมงมุมแส้นั้น แปลตรงตัวมาจากภาษาอังกฤษคือ whip spider whip ก็คือแส้ spider ก็คือแมงมุม ซึ่งยังมีอีกชื่อหนึ่งคือ แมงป่องแส้ไร้หาง แมงมุมนี้มีสองขาหน้าสุด ซึ่งได้พัฒนาไปเป็นอวัยวะ ที่เรียวและยาวมาก เพื่อสัมผัสตัวเหยื่อที่อยู่ห่างไกลออกไป จึงดูเหมือนแส้ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อแมงมุมแส้นะครับ
พูดถึงสัตว์ถ้ำ ผมก็เพิ่งเคยเจอตะขาบ กับทากถ้ำ ก็ใน ถ้ำดาวดึงส์นี่แหละ เป็นครั้งแรกที่เจอเลย งั้นผมจะมาขอแนะนำ ตัว ตะขาบก่อน จากการค้นคว้า เราพบว่า เขามีชื่อว่า ตะขาบบ้านขายาว แต่ตัวเนี้ยเราพบในถ้ำ ลำตัวของเขาก็มีความยาวประมาณ สามถึงแปด เซนติเมตร แบ่ง ปล้องจำนวน สิบห้า ปล้อง และแต่ละปล้องมีขาหนึ่งคู่ อาหารของเขาก็คือเขา จับแมลงและ แมงมุมเป็นอาหาร ออกล่าเหยื่อในเวลากลางคืน ไม่เป็นอันตรายต่อคน ถิ่นกำเนิดดั้งเดิมของเขาก็จะอยู่แถบ เมดิเตอร์เรเนียน และแพร่กระจายไปตามภูมิภาคต่างๆทั่วโลก รวมถึง เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ก็ไม่ได้พบบ่อยนักนะครับ อาศัยอยู่ตามพื้นหรือ แหล่งที่มี ชื้นแฉะ และค่อนข้างจะมืด เราไปสำรวจ หลายถ้ำในจังหวัดเชียงราย และแม่ฮ่องสอนไม่เคยพบมาก่อนเลย แต่เรามาพบที่นี่ครับ นอกจากตะขาบบ้านขายาวแล้ว เรายังได้พบทากอีกด้วย นี่ก็เป็นการพบครั้งแรก ในถ้ำดาวดึงส์เหมือนกัน เราพบสามตัวเกาะอยู่ที่ผนังถ้ำ ทากเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง อยู่ในตระกูลเดียวกับลิง ซึ่งพบอยู่ในน้ำ ส่วนทากเนี่ย เราพบอยู่บนบก ลำตัวเป็นข้อปล้อง และสามารถยืดหยุ่นได้ อ่าเป็นไงบ้างอาจารย์
โอเคโอเคเยี่ยม
วันนี้วัตถุประสงค์เรา
ฮะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้โห
เก็บ
ผมนึกว่าจะต้องกินข้าวลิงที่นี่กันอยู่แล้วเนี่ย
เก็บ เก็บ insert เก็บอะไร
ในตอนหน้าวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคม ทีมงานของสุดหล้าฟ้าเขียว จะไปตามหาค้างคาวคุณกิติ ซึ่งเป็นค้างคาวที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกนะคะ แล้วก็จะนำท่านผู้ชมไปร่วมสำรวจความมหัศจรรย์ทางธรณีวิทยา และถ้ำวิทยา ตลอดจนความสวยงามแปลกตาของประติมากรรมถ้ำของถ้ำค้างคาวที่อำเภอไทรโยค จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ เชิญติดตามชมนะคะ
ท่านผู้ชมครับผมกับทีมงานก็ได้นำท่านผู้ชมไปสำรวจถ้ำดาวดึงส์พร้อมกับเราโดยใช้เวลาสองตอนด้วยกัน ท่านผู้ชมก็จะเห็นด้วยกับเรานะครับว่าถ้ำดาวดึงส์ มีประติมากรรมถ้ำ ที่สวยงามมาก สมกับได้มีคำชมและคำยกย่องว่า เป็นถ้ำหินปูนที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ซึ่งเราได้นำเสนอท่านผู้ชมไปแล้ว เมื่อสักครู่เป้ก็ได้เกริ่นไปแล้วว่า ในตอนต่อไป คือวันเสาร์ที่ห้ามีนาคม เราจะนำท่านผู้ชมไปสำรวจถ้ำค้างคาว ซึ่งยังอยู่ในอำเภอไทรโยคที่กาญจนบุรีเหมือนกัน ถ้ำค้างคาวนี่เป็นถ้ำแรกนะครับ ที่เราจะได้พบกับค้างคาวคุณกิติ ซึ่งเป็นค้างคาวที่มีขนาดเล็กที่สุดในโลกครับ แล้วก็จะมีความสวยงามอย่างมหัศจรรย์ของประติมากรรมถ้ำ ในถ้ำอีกด้วย ก็ขอให้ท่านผู้ชมติดตามชมนะครับในวันเสาร์ที่ห้ามีนาคมปีนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ เนื่องจากเวลาของรายการ กำลังจะหมดลงแล้ว ผมกับทีมงาน ก่อนจะลาก็ต้องขอขอบคุณ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน และ บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน ซึ่งได้สนับสนุนรายการสุดหล้าฟ้าเขียวของเรามาตลอดครับ วันนี้เวลาหมดแล้ว ผมกับทีมงานขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ตามระเบียบที่ถูกต้อง เราจะต้องจ่ายค่าถ่ายทำสารคดีของเราก่อน
ไปเที่ยว ไกลสุดไกลสุดล่าฟ้า
บางทีต้องเอากางเกงขาสั้นมาสำรอง
ไป
มันขาดแล้วสวมทับ
กัน
สำรวจถ้ำมีโอกาส
ตรงที่ใครไม่เคยเห็น
พี่ช้างท่านเรียกครับ
มีอะไรครับผม
อยากเห็น
อะไรครับท่านครับ
อ้าวเราทำงานเหนื่อยเอามีน้ำ
อ๋อ
ไปที่ตรงนั้น
เป็นช้างก็ต้องกินน้ำช้าง
<laughs> ได้ครับขอบคุณขอบคุณครับท่านครับขอบคุณครับ
อ่าอ่า
สุดหล้าฟ้าเขียวหนึ่งเดียวในโลก